เนี่ย เจ้า บ่าเดี่ยวเนี่ย กูอะแบ่งตี้แบ่งหนไว้หื้อเขา สูเขาเป๋นอย่างเป๋นอย่างแล้วนะ อันเนี้ยมึงจะได้ 2 ไฮ่
2 ไฮ่
เออ
เดี๋ยวก่อน แล้วก็ตี้น้ำนี่เนาะ ใผได้
อ่างป๋าเนี่ย
เออ อ่างป๋าเนี่ย
ก็อ่างป๋านี่ก็เป๋นของมึงนะก่ะ ความตึงหมดเนี่ย ตึง 2 ไฮ่เนี่ย
ตึงไปสุดปู๊นเลย
เออ ไปจ๋นสุดปู๊นน่ะ นักก่อ
นัก
เออ แล้วก็แจ้งมันตกปู๊นน่ะ ก็ปั๋นเอาหื้อไอ้ล่ามัน
เพิกปู๊นน่ะ
เออ หื้อเต้ากั๋นหมดอะ
หื้อเต้ากั๋นหมดแม่แน่ใจ๋ว่าเต้ากั๋น
เต้ากั๋นหมด โอ้ ก็เต้ากะ ก็บ่ มึงบ่แน่ใจ๋
มันมั่นใจ๋ เดี๋ยวจะปาไปวัดก่อน ไปตี้ดินปาใผเปิ้นมาหรือยัง
เอ้ย มึงบ่ต้องกั๋ว วันเนี้ยกูจะจัดก๋านหื้อมึงเรียบร้อยวันนี้เลย
ต้องหื้อเปิ้นมาวัดตี้ดินก่อนแก
โอ้ย บ่ต้องเอามา มันเป๋นเวียกเป๋นก๋าน นี่ เอานี่
นี่ อะหยังนะแม่
ATK เดี๋ยวกูจะวัดหื้อมึง
ว่าไปเลย มันจะเอา ATK มาวัดตี้ดินได้อย่างใด ก็ต้องไปวัดอัน อบต. แก
มึงจะไปเหลือกู มันมีคนมาวัดมาแล้ว มีคนใจ๊มาแล้ว
แม่ใผจะไปง่าวเอา ATK มาวัดตี้ดินนั่น
เออ ว่าไปเลย มึงจะไปเหลือกู คนง่าวเหลือกูอะยังมีอยู่ เอามานี่ กูจะวัดหื้อมึงผ่อ มา